วันนี้เราจะพาทำเป็นภาพคำคมสวยๆแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่แอป Canva เลยค่ะ ใครไม่มีสามารถไปอัปโหลดได้เลยนะคะ เข้ามาแล้วก็นี่ เราจะพิมพ์หรือว่าเราเลือกต้นแบบก็ได้นะคะ หรือว่าจะพิมพ์ข้างบนช่องค้นหาว่าคำคมก็ได้ค่ะ แล้วนี่เลยมันก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ เราอยากได้รูปพื้นหลังไหนไปเลือกเลยจ้า เลือกเลือกเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะหาดูก่อนสักรูปหนึ่งนะคะ อ่า วันนี้ก็หญิงนุ้ยขอเลือกเป็น อ่า เป็นตัวไหนดีนะ อยากได้แบบซอฟต์ๆนิดหนึ่งเนาะวันนี้ จริงๆอะ เป็นรูปนี้ละกัน ได้ละ โอเค นี่ก็เป็นรูปชายทะเลแบบนี้นะคะ แล้วข้างบนก็จะเป็นกรอบสีขาวเนาะ เราอะไปหาคำคมมาจาก Google แล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนข้อความ เราไปคลิกที่ตรงคำว่าเท้าที่เปื้อนทรายนะคะ ตรงข้อความตรงนั้นเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวดูนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่นะคะ มันเป็นวิธีการเนาะ เราก็ไปหามาจาก Google แล้วก็มาคลิกเลือกวางได้เลยจ้า อ่า แบบนี้นะ ให้มันโชว์แบบนี้ ว่า เห็นไหมคะ วางข้อความที่เราไปก๊อปมาจากใน Google นะคะ เรียบร้อย อ่ะ แล้วก็มาตกแต่งจัดเรียงจัดวางข้อความสักนิดหนึ่งนะ ข้อดีของ Canva เนี่ยก็คือว่าเขามีเป็นแบบมาให้เราแล้ว เป็นโครงสร้างมาให้เราเรียบร้อยนะคะ
ฟันธงขอไว้เข้าหมด
มีทุกอย่างสมบูรณ์เลย แล้วเราก็มาแก้ไขปรับเปลี่ยนข้อความเท่านั้นเอง
เข้าหมดนะเราระบุเวลา เอ้า
ไม่เหนื่อยทุกคน ไม่เสียเวลานะคะ เนี่ย ชั่วโมงหนึ่งอะสามารถทำได้เป็นสิบสิบภาพเลยค่ะ นี่แหละทำไมถึง
มาเรื่องเวลาตรงนี้ดีอ่ะเรื่องเวลามันจะไป
ทุ่นแรงทุ่นเวลาเราต้องใช้เครื่องมือแล้วก็ใช้
ขอ
ทุกอย่างที่เรามี
คุณแพนขอมาก่อนวันหนึ่งถ้าจะได้ฟันธงภาคคือ
นะคะให้เกิดประโยชน์ เราเกิดมาในยุคเทคโนโลยีและดิจิทัลค่ะ
ภาค
เขาสร้างมาให้เราใช้ เราก็ใช้ไปเถอะ ที่สำคัญฟรีนะ ตกแต่งเรียบร้อยแล้วขออนุญาตนะคะ ใส่ลายเซ็นของหน้าเพจเราสักนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวหาลายเซ็นสักนิดนะคะ ก็เอามา อ่ะ ได้แล้ว ได้แล้ว ขึ้นมาปึ้ง นี่ อ่า เราทำลายเซ็นไว้เป็น อ่า เขาเรียกว่า เขาเรียกโปร่งแสงเนาะ เออ เห็นไหมคะ เราจะไปแปะตรงไหนก็ได้ ไม่มีพื้นหลังสีขาวมารบกวนนะคะ ใครอยากจะให้สอนทำลายเซ็นพื้นหลังโปร่งใสแบบนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ เดี๋ยวครั้งหน้าหญิงนุ้ยจะเอามาแบ่งปันค่ะ ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนี้ สิ่งที่หญิงนุ้ยได้ทำนี้ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ แต่เราสามารถเรียนรู้ได้จ้ะ แล้วก็ที่สำคัญสิ่งที่ได้มาเป็นโปรได้ขนาดนี้จากคอร์สของอาจารย์สวยค่ะ ในเครือของ The Icon Group นะคะ นี่แหมโรงเรียนสอนต้นแบบจริงๆ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็กดบันทึกออกมา พอบันทึกแล้วเรียบร้อย รอสักครู่นะ ให้เขาโหลดให้เต็มภาพก่อน อ่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร มันขึ้นโชว์อะไรก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ